จากบ๊อบแคทนักล่าผู้ไม่เลือกที่อยู่ วันนี้เราจะขึ้นเหนือสู่ดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เพื่อพบกับญาติสนิทของมันที่เกิดมาเพื่อเป็นราชาแห่งป่าเมืองหนาวโดยเฉพาะ นี่คือ แคนาเดียนลิงซ์ แม้ว่าจะเป็นญาติใกล้ชิดกับบ๊อบแคทแต่ แคนาเดียนลิงซ์ เนี่ยมีวิวัฒนาการที่แตกต่างชัดเจนเพื่อรับมือกับความหนาวเย็น เพราะมันมีขนที่หนาและยาวกว่ามาก สีขนเป็นสีเทาเงินเกือบสม่ำเสมอเพื่อพรางตัวกับหิมะ ปลายหางมีสีดำสนิท และพู่บนใบหูก็ยาวและเด่นชัดกว่า และนี่คืออาวุธลับที่สำคัญนะครับ อุ้งเท้าที่ใหญ่โตมหึมา เท้าของมันกว้างและมีขนปกคลุมที่หนาแน่น ทำหน้าที่เหมือนรองเท้าลุยหิมะธรรมชาติ ช่วยกระจายน้ำหนักให้มันนั้นเดินบนหิมะที่หนานุ่มได้โดยไม่จม บ้านของมันนั้นคือป่าสนเมืองหนาวกว้างใหญ่ไพศาลทั่วแคนาดาและ阿拉สกาที่ซึ่งทุกชีวิตนั้นต้องต่อสู้กับความหนาวเย็น และที่นี่เองที่ชีวิตของลิงซ์ได้ผูกติดอยู่กับสัตว์พันธุ์เดียว นั่นคือกระต่ายป่าหิมะ อาหารกว่า เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมันคือกระต่ายพันธุ์นี้ ทำให้ชีวิตของนักล่าและเหยื่อคู่นี้เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ประชากรพวกมันจะเพิ่มขึ้นและลดลงตามกันเป็นวัฏจักรประมาณ สิบ ปี เมื่อมีกระต่ายเยอะ ลิงซ์ก็จะเยอะตามไปด้วย แต่เมื่อกระต่ายลดจำนวนลง ลิงซ์ก็จะขาดแคลนอาหาร และมีจำนวนลดลงตามมา นี่คือหนึ่งตัวอย่างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ล่าและเหยื่อที่ชัดเจนที่สุดในโลก เนื่องจากถิ่นที่อยู่อาศัยในป่าตอนเหนือยังคงกว้างใหญ่และไม่ถูกรบกวนมากนัก สถานะโดยรวมเนี่ยก็ยังคงเป็นนักกระบวนน้อยที่สุดนะครับ